คนชื่อเทนนิสนะเขาทั้งสวยเขาทั้งเก่งเขาทั้งแข็งแรง
โอ้ย
สวัสดีจ้านักเรียนจี้มาแล้ว
หรือว่าหน้าปุกกี้ดีหลอน
อ้าวเหนื่อยแน่เจ้าอ้วน โอ้เจ้าอ้วนเสียงหมาหอนยังกลัวอยู่เลย
เอ้ยแต่ว่าถ้าเป็ดใส่ใบกะเพราอะนะอร่อย
แน่
หืมเช้าเนี้ยสดชื่นจังเลยน้องเทนนิสได้เหรียญทองเอเชียนเกม จีดก็ชอบนะเล่นวอลเลย์
ชอบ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 
โอ้ย
เอ็งดูกีฬาอะไรเนี่ย
เทควันโด
เขามีแต่เทควันโด
โอลิมปิกอะ
เอเชียนเกม
เออ นี่ฉันถืออะไรมานี่
ลูกปิงปอง
อืมลูกเทนนิสก็พี่เทนนิสอะเขาได้เหรียญทองเอเชียนเกมไง คนชื่อเทนนิสนะเขาทั้งสวยเขาทั้งเก่งเขาทั้งแข็งแรง
โอ้ย
แข็งแรงใช่ไหม
ฉันเจ็บ
ใช่เขาเก่งมากเลย แล้วโยนมาทำไม
นางเป็ดมันตั้งใจค่ะ
หนูหลุดมือค่ะเดี๋ยวก็โดนหักคะแนน
เอ๊ว่าแต่ปีนี้เราแข่งกีฬาสีกันไปยัง
ยังเลยค่ะหนูจะไปแข่งเทควันโด
หืมฟันจะทิ่มหน้าฉันอยู่แล้ว
ไม่อ่ะฟันฉันสวย
เออเอ็งสวยทุกอย่างแหละค่ะ
ขอบใจ
อ่ะไปไปไปขึ้นห้องเรียนกันได้แล้วนะคะแล้วก็หยุดบ้าบอกกันได้แล้วไปเอาไปด้วยเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
เด็กไทยเราเนี่ยเก่งจริงๆเลยนะโดยเฉพาะวิ่งนะได้เหรียญทองเหมือนกันสุดยอด
โอ้โหเป็นไงครับผมผิวไหวอย่างสายน้ำ
แล้วก็เดือดร้อนให้ผมถือกระเป๋าอีก
ฟอบแฟบฟอบแฟบ
สนุกสนุกตรงหน้าคนอื่น
โตขึ้นนะผมจะเป็นนักดนตรี
แล้วถือลูกบาสมาไหม
เล่นดนตรีในสนามบาส
โอ้โห จินตนาการนะ
ดูนะคุณหลิม โอ้โหสามแต้มไป
ฉันขี้โกงเพราะใช้ไม้แบตสองอัน
เฮ้ยได้ไงอ่ะ no สน no care กี้เมื่อกี้มันผ่านหน้าฉันไปสองเซนติเมตรอะถ้ามันโดนหน้าฉันจะทำไงอะ
ไม่รู้ดิ
เอ้าทำไมเองตอบง่ายอะถ้าเกิดหน้าฉันไม่สวยจะทำไงอะ
จะไปรู้เหรออ้าวให้มันโดนหัวใครสักคนก่อนค่อยโวยวายเว้ย
งั้นเองเอาไปเสิร์ฟเลยฉันจะตีให้เต็มข้อ
โยนมา เอ็งเตรียมหน้าสะบัดใช้ได้เลย
มาเซ่
สวัสดีจ้านักเรียนจี้มาแล้ว
เฮ้ยสวยแล้วลี่กี้อย่าโยนมา
โอ๊ยใครทำเนี่ยใครทำ
ไม้แบตอยู่ที่ใครคนนั้นทำค่ะ
เด็กหญิงแพรรี่
อ้าวโยนให้ฉันฉันกลายเป็นคนโง่เลยอะ
โอ้เจ็บเจ็บ
บอกแล้วไงว่าอย่าเล่นในห้องอ่ะ
ทำไมถึงไม่ฟังเด็กหญิงปุกกี้
ครูนี่ก็หูเบา
อันนี้ว่าครูเหรอฮะ ผมเสียทรงแล้วเนี่ย
อย่าไปว่าแพรรี่เขาเลยนะคะหนูขอรับโทษไว้คนเดียวค่ะ
จะเห็นแก่เด็กหญิงปุกกี้นะวันนี้จะไม่ลงโทษเลย
ขอบใจนะปุกกี้
อ่ะยังยังจะไปว่าเพื่อนอีกเหรอตัวเองผิดนะเนี่ย ไปไปไปเตรียมตัวเรียนได้แล้ว
ใครอยากเป็นเศรษฐี
จินนะสิจินนะสิ
ใครเป็นคนหูเบา
จินนะสิเอ้ย
ใครอยากเป็นนางเอก
กี้นะสิกี้นะสิ
หล่อนมันลาย
มาแล้ว
เรามากับดัก
กี้เอ้ย
โอ้ยเจ็บหัวกระบาลไปไปมากันครบแล้วก็นั่งที่ชั่วโมงศิลปะวาดภาพระบายสีนะปิดเทอมนักเรียนจะทำอะไร นี่ตัวอย่างนะคนนี้เขาจะเตะบอลเขาชื่อเดวิดเบค แฮม
เตงคะปุกกี้มันใส่ร้ายเขาอะ
เป็นคนแล้วต้องสู้
แต่เขาเป็นคนไม่สู้คนอะ
ก็ยอมต่อไป
อ้าว ได้ฉันต้องสู้
โอ้ยครูค่ะ
เด็กหญิงปุกกี้ไวๆทำไมเบาๆเส
ฝากไว้ก่อนเถอะเจ้าลี่
ก็หล่อนใส่ร้ายฉันก่อนอะ เอ้ยแต่ว่าถ้าเป็ดใส่ใบกะเพราอะนะอร่อย
ครูส้มจี๊ดก็อยากรู้เหมือนกันนะคะว่าเด็กๆทางบ้านที่ปิดเทอมแล้วทำอะไรกัน
เชอะนะเป็นคนชอบเล่นดนตรี
ก็เลยจะวาดเครื่องดนตรี
เปล่าจะวาดปิงปอง
ถ้าเราคิดอะไรไม่ออกก็ใช้จินตนาการว่าปิดเทอมเนี่ยเราอยากจะทำอะไรไปไหนก็วาดลงไปเลยค่ะ
ถ้าสวยก็คอมเมนต์ชมกันมาไม่ต้องรอ
พี่อ้วนต้องวาดอะไรหลอนๆหน่อย รอติดตามชมนะครับ หรือว่าหน้าปุกกี้ดีหลอน
อ้าวเหนื่อยแน่เจ้าอ้วน น้องๆทางบ้านทายกันออกไหมถ้ายังไม่ออกก็รอติดตามชมนะคะ
ปิดเทอมจะพาไปที่ที่ธรรมชาติแล้วก็มีสัตว์มากมาย
เขารู้เขารู้บ่อปลา
ใกล้เคียงใกล้เคียง สมองมีแค่นั้น
อ้าว ของพี่แพรรี่มีใครพอรู้มั้งเอ่ยเอ้ายังไม่รู้หรองั้นดูตอนจบนะ
กำลังฮิตกันเลยช่วงนี้ไปไหนก็เจอ
อ๋อรู้ฟาร์ม
ก็พูดสิ
จอลาเล่ แต่ความจริงจะพูดว่าฟาร์มเป็ดแล้วค่ะ
โอ้ย
เจ้าตัวนี้ถ้าไม่เจ็บตัวไม่สบายใจนอนไม่หลับหรอกค่ะ
ส่วนครูส้มจี๊ดนะจะไปเที่ยวต่างประเทศแต่ก็ไม่รู้จะไปประเทศไหนเหมือนกันเพราะไม่มีตังค์กินได้แต่ มะเขือเทศ
นั่นแน่รู้กันแล้วเหรออ้าวเขียนไว้นี่หว่า
ในที่สุดทุกคนก็รู้แล้วสินะว่าผมวาดบ้านผีสิงเพราะผมอยากไปมาก
โอ้โหเจ้าอ้วนเสียงหมาหอนกลัวอยู่เลย
เฮ้ยปุกกี้ใครกลัวพูดงี้เสียฟอร์มหมด กี้ไหน banana boat อะ
นี่ไง
โอ้โหวาดตัวคนเห็น
ตัวนี้ไฮยีน่าเหรอ
โอ้ยลูกยีราฟจ้า
ม้าหมุนเด็กกำลังเล่นอย่างมีความสุข
ตอนนี้คาเฟ่เขากำลังมาเลยนะทุกจังหวัดต้องมี
อย่างเช่นคาเฟ่หมาคาเฟ่แมว
แล้วก็คาเฟ่เป็ด
ใช่เป็ดวิ่งอยู่ในนั้นเยอะเลย
หืมว่าแต่คนอื่นผีหรือตัวอะไรเนี่ยลอยได้อ่ะ
โชคช้ำกระหล่ำปี
ปิดเทอมนักเรียนก็อย่าลืมออกกำลังกายกันนะคะเพื่อสุขภาพ สีเด็กหญิงเยมโล
ขอบคุณค่ะ
เด็กหญิงดาร์
ค่ะขอบคุณค่ะ
เด็กชายตินและเด็กหญิงปุ๊กกี้
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ว่าไงจ๊ะคู่จิ้น in love
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อย love กันเท่าไหร่ค่ะไม่รู้ไปติดสาวห้องไหน ขอบคุณค่ะ
ฉันก็วนเวียนอยู่กับโต๊ะปิงปองน่ะไม่ไปไหนเลย
บ้านผีสิงหลอนจนน่ากลัวจนบอกไม่ถูก
บอกไม่ถูกเพราะมันไม่ได้น่ากลัวไงอ้วน
ปุกกี้เริ่มสองแล้วนะ คุณระบายแมงกะพรุนอยู่เหรอ
เต่าจ้ามองยังไงเป็นแมงกะพรุน แมงกะพรุนมีสี่ขาได้ยังไง
ใช่แกเส้นผมเหมือนเดิมแต่ไม่รู้เสร็จเมื่อไหร่นะ
ภาพอาจจะดูป่องแปงก้องแก้งแต่พอระบายสีก็พอช่วยได้
พี่นิดวาดคาเฟ่กาแฟสงสัยใช่ไหมกาแฟอยู่ไหนอยู่นี่ไงซ่อนไว้
ปิดเทอมใครจะไปทะเลกับกี้บ้าง
ฉันไปเพราะว่าจะเอาหล่อนไปลอยทะเล
อุ๊ย
ไปเจอผีทะเล
ใครผีทะเล
เนี่ย
ดีเอ็งไม่ไปเจอผีนี่เราเป็ดน่ากลัวเลยนะทีเนี้ย
เสร็จแล้วนะครับบ้านผีสิงที่ทุกคนอยากไป
อืมใครอยากไปกับคุณอืมบอกสิ
เฮ้ยจิ๊ดกลัวบ้านผีสิง
กี่จะพาน้องร้องตายไปเที่ยวทะเลฉันจะขึ้นเหนือ
ก็เรื่องของคุณ
พี่จะพาดักไปไปตีปิงปอง
ใครใครจะตีกับเองฮะ พี่จะพาน้องโลไปไปเที่ยวคาเฟ่
ไม่ไป
อ้าว ช็อต feel ลี่เอ็งว่าส้วมสนุกเหรอ
ส่วนสนุกเองอ่านเป็นยังไงส้วมสนุกเนี่ยฉันไม่ส่งดีกว่า เหม็นปากเองมากๆเลยนะ
ตัวนี้นี่
โอ้ยฉันแปรงฟันเร็ว แปรงเร็วแปรงเร็ว
แปรงเมื่อไรอะ
ทุกสิ้นเดือน
ไม่มีอะไรได้มาอย่างง่ายดายทุกอย่างต้องขวนขวาย
จะร้องทำไม
ก็บอกว่ามันยากไง
โอ้ สวยๆกันทุกคนเลยนะส่งกันครบแล้วก็ไปดูใกล้ๆกันอีกรอบเลยค่ะ
น้องจะพาพี่ลองใต้ไปเที่ยวทะเล
ช็อต feel หมดเลย
ปิดเทอมก็ต้องไปเทละทะเล
no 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 เขาต้องไปปองปิงปิงปองกัน
อะไรอะไร วี แล้วมันร้องไงต่อนะนางเป็ด
โอ้ยร้องไม่เป็นก็ไป
รู้จักไหมคาเฟ่คาเฟ่อะ
อ๋อ
หล่อนพูดดีๆนะไม่ใช่มีเป็ดมีอะไร
ก็หล่อนพูดหมดแล้วไง
อ้าว
ไป ส่วนสนุกก็ต้องไปกับคนรู้ใจไม่ใช่คนรู้จัก ใช่ไหม ดูฝืนเนาะ
ไปสวนสัตว์ชอบดูอะไรกันนะช้างม้าวัวควายตุ่น
เฮ้ยมีตุ่นด้วยเหรอ
มีมีดิน
ชอบของใครคะแนนเต็มสิบเริ่มโหวต
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้นะครับ